เอารูปหนูนะหนูถ่ายมาแล้ว
นี้ครับเราผนึกกำลังกันนะครับทั้งในหน่วยงานภาครัฐและเอกชนรวมไปถึง Miss Grand Thailand เราจะมีสาว
รัฐทุกๆท่านนะครับผมถ้าเอ่ยนามไม่หมดต้องขออภัยนะครับผมแล้วก็สื่อมวลชนวันนี้มาเยอะมากนะครับทั้งเพจเป็นการเป็น พี ดี ปีแรกเนาะก็มีความตั้งใจที่จะทำให้ชลบุรีมีชื่อเสียงเพราะว่าชลบุรี
ทุกรอบเลยทีเดียวขอบคุณด้วยสำหรับจังหวัดชลบุรีครับ ท่านนายกของเรารับมอบเองเลยนะครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับขอบคุณด้วยกับ Amazing Thailand ของเราครับ และนี่คือร้านเลือดหมูคุณศรีครับ ขอบคุณ
แล้วก็ที่สำคัญเลยปีนี้ต้องขายของได้ด้วยนะครับเต้นได้ขายของได้หารายได้ได้สวยอย่างเดียวเก่งอย่างเดียวไม่ได้ครับปีนี้ต้องขายของเป็นแล้วก็หารายได้ได้ด้วยเป็นจังหวัดแรกๆที่มีการเก็บตัวที่ต่างประเทศนะครับผม ชลบุรีเราจะเป็นมหานครชลบุรีนะครับผมเราจะพาน้องๆผู้เข้าประกวดที่ผ่านเข้ารอบออดิชั่นนะครับผมทุกคนหนึ่งแสนบาทไม่รวมทีมงานที่เราขนไปถ่ายทำที่มาเก๊าทั้งหมดนะครับชลบุรีเล็กๆเราจะไม่ทำทุกอย่างเราจะต้อง control Swimsuit นะครับผม swimsuit ผมจัดที่ On the Beach พัทยาด้านหน้าลิบลี่นี่แหละครับเชิญของมิสแกรนด์จังหวัดชลบุรีนะครับผมเดี๋ยวมาจริงไม่จริงเราไม่รู้เดี๋ยวเราดูที่ วี ที อาร์ ครับ
เชิญครับ
สไลด์เนี่ยจะขึ้นอยู่ที่รางวัลผู้ชนะเลิศอันดับหนึ่งจะได้รับเงินรางวัลเงินสด สองแสนบาทแต่ครับ เมื่อกี้มีอัดฉีดเข้ามาหลังบ้าน ให้รางวัลเงินสด สามแสนบาทครับ
ขอเสียงปรบมือครับ
ความคิดสร้างสรรค์นะครับผมแล้วเรายังให้รางวัลการออกแบบครั้งนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะ สามหมื่นบาทครับผมพูดไปแล้ว
ครับมิสแกรนด์ชลบุรีของเราเงินรางวัล สามหมื่น บาทด้วยกัน
ครับผม
และตอนนี้ครับพี่บอยมีคำถามอะไรอยากจะถาม พี ดี คนเก่งของเราคนนี้เชิญได้เลยครับ
เรียนเชิญ
Pageant Insider ครับ
ก็จะติดตามแล้วก็ช่วยประชาสัมพันธ์ให้กับทุกจังหวัดเลยก็แล้วกันขอบคุณมากครับ
ผู้เข้าประกวด Miss Grand ชลบุรี สองพันยี่สิบสี่ ยังไงก็ฝากทุกๆคนเป็นกำลังใจให้น้องหญิงคนนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ อันนี้เป็นเวทีแรกของหนูเลยค่ะ
ไอริน ไอรินแนบสุขค่ะ ผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์ชลบุรี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่ไอรินกลับมาประกวดค่ะ
สวัสดีค่ะ ปูเป้ อมนธิราถาวารี ผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์ชลบุรี ปูเป้ขอฝากทุกคนนะคะ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ปูเป้ด้วย
กิจกรรมการเก็บตัวนะครับ พี่บอยจะต้องสกรีนน้องๆทุกคนเป็นอย่างดี และมีการ train น้องๆ ที่ต้องการจัดสมัครประกวด ตอนนี้ Miss Grand ชลบุรี สองพันยี่สิบสี่ เปิดรับ และนอกจากเธอเป็นผู้จัดการกองประกวด Miss Grand Thailand แล้วนะครับ เธอยังเป็น Miss Grand Thailand สองพันสิบเก้า ด้วย สวยไหมครับ ถ้าสวยโปรดจะเป็นผู้ครอบครองในปีนี้เราติดตามกันได้เลยนะครับในรอบ final Miss Grand ชลบุรี สองพัน